ชายโยธิน
ครับ
ยังไงบ้างวันนี้สองปอนด์มีผลไหม
ก็เหนื่อย
มีผลเลยนะเขาใหญ่มากอ่ะ ขึ้นไปอ่ะ
ครับ
แต่คะแนนออกมาสี่เก้าเจ็ดเจ็ดนี่มองยังไงบ้าง
ก็มันแล้วแต่ผลกรรมการเรา
คือเรามองว่าเราไม่น่าจะ เราไม่น่าสี่เก้าแบบเราแพ้ก็ไม่น่าจะขาดแล้วใช่ไหมความรู้สึกเราเออเพราะเราพยายามจะกระชากมาแทงอะไรแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
วันนี้โยธินคิดว่าเราเราไปเสียเปรียบเขาลูกไหน
น่าจะเป็นเพราะเวทนะครับเพราะว่า
อืมเพราะเวทนี่แหละเพราะ
ครับเพราะเบียดเบียดไปผมเสียเปรียบเขา
ใช่เพราะความใหญ่มันเห็นชัดเลยนะ
ใช่
อ่ะวันวันนี้อยากขอโทษอะไรบ้างน้อง
ก็ขอโทษ FC นะครับที่คอยติดตามและให้กำลังใจนะครับผมก็ทำเต็มที่แล้วไปหน้า ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมขออยากอยากแก้มือใหม่นะครับ
แก้มือ
เวทไหนดี
น้ำหนักเท่ากันไหม
เอาร้อยยี่สี่หรือร้อยยี่สิบห้าเท่ามาเลยครับ
เออเท่ามาเลย
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้านะประกาศไปเลยว่าร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่มาได้เลยนะครับ
มาเลยมาเลยครับ ร้อยยี่สี่ร้อยยี่ห้าเท่านะครับ ผมไม่มีต่อครับมามาได้เลยครับ
เออขอเท่ากันดีกว่าเออ ขอเท่ากันดีกว่า
ครับ
ถือว่าวันนี้ก็อ่ะวันนี้ฝากขอโทษแฟนคลับเราหน่อยดูกันอยู่เยอะเลย
ครับขอโทษ FC ทุกท่านนะผมก็ทำเต็มที่แล้วอย่างที่เห็นครับแพ้แพ้แพ้น้องเขาใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
อืม ไฟต์หน้าร้อยยี่สิบร้อยยี่ห้าเท่ากัน
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่ห้าเท่ากันมาเลยครับ
อ่า นี่ครับโยธินก็บอกว่าขอน้ำหนักเท่ากันร้อยสี่ร้อยยี่ห้าเนี่ยพร้อมเลยพร้อมแก้มือเลยไฟต์ต่อไปเนี่ยอ่ะก็แฟนคลับบอกว่า
พร้อมเลย
ครับโยธินขออีกนิดนึงครับ
สู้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 
ครับ
เกมวันชกวันนี้ดูมันอึดอัดไปหมดเลยครับเป็นเพราะอะไรครับ
น่าจะเป็นเพราะความใหญ่ของน้องเพราะว่าเราดึงดึงออกจากเชือกไม่ได้
อืม อืมเราจับได้แต่ว่าลากออกมามันมันมันใหญ่ครับ
ครับมันใหญ่แล้วมันใช้แรงแรงเยอะครับลากออกลำบาก
อืมน้ำหนักนี้มันใหญ่ไปไหมร้อยยี่สิบสี่
น้ำหนักผมปกติแต่ว่าน้องเขา
ขอ
รูป ร่าง
weight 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 weight
เออ
อืม
ใหญ่แล้วก็รูปร่างเสียเปรียบเขา
ไฟต์ต่อไปขอเท่ากันดีกว่านะ
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่ห้าเออ
คงแต่คงไม่ได้อะครับ เพราะว่า
อืมเขาลดไม่ได้เออเขาเขาลดเราไม่ได้
น้องเขาใหญ่แล้ว เราเราก็ไม่อยากที่ว่ามาท้าเขาที่เขาทำไม่ได้
ไปบีบครับ
ผมผมไม่ใช่ผมเป็นคนแบบนั้น
คืออยากได้น้ำหนักแบบสบายสบายทั้งคู่
ครับครับก็ไม่เป็นไรก็คือถ้าเกิดว่าเขาน้องเขาใหญ่แล้วก็ให้ให้น้องเขาผ่านไป
ก็ปล่อยเขาไปเออปล่อยเขาไปชกกับคนอื่น
ครับ อย่างอย่างเราเนี่ยเราจะเจอแต่ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้น
แล้ววันนี้นี่ใหญ่เกินไปกระชากไม่มา
ก็ก็ใหญ่เกินจริงครับ
อืมเออแต่ผมจะถามเรื่องคะแนนหน่อยสี่สิบเก้าสี่เจ็ดมันมองไปว่าแพ้เยอะไปหน่อย
ยัง ครับ
ความความความคิดของเสียงไงบ้างครับ
ก็ก็ก็เท่าที่ดูแล้วก็เหมือนก็ถ้าถ้า
มันน่าจะสี่เก้าสี่แปดดีกว่าไหม
จริง ๆผมก็คิดว่าสี่เก้าสี่แปดดีกว่า
เพราะหลายคนมองว่าโย
เพราะเราก็ไม่ได้แพ้อะไรมากมายแพ้แบบน่าเสือไปแล้วทีละนิดทีละนิดเรื่องเวทเรา
อ่า ครับครับแพ้ได้แค่เรื่องเวทนี่แหละอ่า ครับ
คือเราเราไปโหมต่อยโหมเข่าอย่างเงี้ย เราก็ไม่ทำไม่สำเร็จ
อืมเพราะแฟนคลับบอกว่า
เราก็ยอมยอมรับความพ่ายแพ้ครับ ยอมรับ
ครับผมก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้น้องมาเจอตัวอื่นดีกว่าเพราะไปบีบให้น้องก็ลดร้อย
ครับผม ครับตัวอื่นไม่งั้นถ้าน้องเขาทำได้ก็ร้อยยี่ห้าหรือว่าถ้าจำเป็นจริง ๆ ก็ร้อยยี่หกเท่าก็ก็ก็ไม่ว่า
อ่า
ร้อยห้าร้อยหก
ไม่ได้
มองมองว่าใครน่าจะเหมาะสมกับโยธินครับเพราะว่าหาคู่ชกยากเหลือเกิน
อืมหาคู่ชกยากอะครับต้องต้องเป็นในในมุมมองผมก็ต้องเป็นฝ่ายของเกียรติเพชรช่วงนี้ศึกเกียรติเพชร
อืม อ่า ก็ต้องดูว่าจะเจอใครอ่าครับผม
ก็ต้องไปหาตัวต่อยครับครับผม ก็ศึกเกียรติเพชรนี่น่าจะมีตัวต่อยเยอะ
ว่ามีพวก
ครับ
เยอะกว่า
คมเพชรพวกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคมเพชร
ครับผมอ่า ก็ถือว่าวันนี้นี่แพ้ใหญ่แพ้เวท
ครับ
ก็ยอมรับความพ่ายแพ้
ใช่ครับ
แต่ถ้าให้สมิงดำลดมาเยอะนี่ก็ไม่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 เหมาะสมดีกว่าอ่าต้อง
สักปอนด์หนึ่งอะไรเงี้ยครับร้อยสักร้อยยี่ห้า
ร้อยยี่ห้าเท่ากัน
ครับได้ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับโยธินเอาฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตาม
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากพี่
เราครับ
ครับก็ขอโทษแฟนคลับขอโทษ FC ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็วันนี้ทำให้ผิดหวังครับ ก็ไปน่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
ครับผมนี่ก็ต้องบอกว่าครับผมครับผมครับก็ในวันนี้ก็ทีมงาน
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ
มีพี่อู๊ดฮะ
ครับ
อ่ะวันนี้ไร้ทิฐิเลยครับ
เอา
ฟอร์ม
อ๋อก็ถือว่าต่อยต่อยดีครับ แต่โยธินเขาก็ต่อยดีวันนี้
ครับผม
เราได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ครับ
อ่า
ถ้าน้ำหนักเท่าๆกันไม่รู้จะยังไงครับอ่าครับ
อ่า
เราก็ต้อง
พี่ พี่อู๊ดนี่เปิดประเด็นมาเลย เมื่อกี้โยธินบอก เป็นไปได้ไหม ถ้าเราร้อยยี่ห้าร้อยยี่หกเท่ากัน เรา
ร้อยยี่ห้าร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สี่ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า
ครับผม
ว่าไงน้องชายร้อยยี่สิบสี่ทำได้ไหม
อ่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อยู่แล้วอ่า
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
ก็ต้องยี่หกได้ไหมพี่อู๊ด
ก็ยี่สิบหกก็
เท่ากัน
ก็ขึ้นมาก็เป็นรองเขาอีกอะครับผมนะแต่เราก็ ถ้าจะพยายามทำได้เราก็ต่อยต่อยได้เราก็ต่อยให้ครับผมครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกที
เราก็ ครับใช้ครับอีกทีนะครับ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 
อ่ะ สมิงดำ
ครับผม
วันนี้นี่ ยกไหนแล้วเรามั่นใจว่าเราชนะแน่นอน
ไอปลายยกสามครับ
อืมเพราะว่าพี่เพราะว่าเจ้าโยธินนี่กระชากเราไม่มาแล้วอืมเขาก็บอกว่าเรานี่ใหญ่เหลือเกิน
ครับผม ครับผมใหญ่
สถิติเนาะก่อนมาเจอไฟต์นี้ยังไงบ้างผลการชกเนี่ย
ก็ชนะแปดแปดไฟต์ครับ
โอ้โห ก็ต้องบอกว่าไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ครับผม
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้างเนาะ
ครับก็ขอบคุณนะอุ๊ดขอบคุณเสียไกลขอบคุณเสียแขก ขอบคุณเสียทั้งหลาย ๆ ครับที่เสียชายแล้วก็ทนายเค
เดี๋ยวชายเลย อ่า
แล้วก็พี่หวังพี่นนท์ที่ช่วย
ครับ
ก็ในค่ายพีเค
ปั้มช่วยผลักซ้อมให้ครับ
ทีมงาน
ทั้งหมดนั่นนะ
ใช่ครับทีมงานพีเคครับ
พีเคครับทีมงานพีเคทุกๆคนครับ
ครับ อัดฉีดเท่าไหร่น้องวันนี้
ก็เยอะอยู่ครับก็
เขาคิดยังคิดคิด
ครับ
ยังรวมไม่ถูกเลยเลย
ครับครับก็
อ่าเดี๋ยว
เยอะเยอะเยอะให้กำลังใจครับ
แต่ว่าแต่ว่าขั้นต่ำนี่เจ็ดแสนแน่นอนครับ
ครับก็สองสามอยู่ครับ
สองแสนสองสองแสนขึ้นอยู่แล้วครับสอง
อ่าเกินอยู่แล้วเกินอยู่แล้ว
ครับ
แสนขึ้นเราเราเรา
ครับสองแสนมีอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
วันนี้โดยรวมพอใจกับเกมการชกไหม
ครับก็พอใจครับผม
มีตรงไหนไหมที่เราต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ
อ่า
ก็ก็ก็มีมีหลายรูปอยู่ครับก็
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าน้ำหนักเท่ากันจะได้เจอหรือเปล่านะเพราะพี่เขาอยากอยากเจอเท่ากัน
ใน
ครับผมก็
ในในใจมีไหมฟอร์มสดแบบนี้อยากเจอใคร
อ๋อยังครับยังต้องแล้วแล้วแต่นักอุดแล้วแต่แต่ไกลแล้วแต่ผม
แล้วแต่โปรโมเตอร์
ครับ
เหมาะเห็นใครเหมาะสมก็เจอหมด
ครับผม
ร้อยยี่ห้ายี่หกนี่
ครับ
ไม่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 มีปัญหาใช่ไหมครับ
ขอเป็นร้อยยี่สิบหกครับผมร้อยยี่ห้าน่าจะไม่ไม่ได้แล้ว
อ่า ครับผม
อ๋อ คือร้อยยี่หกนี่สู้ทุกตัว
ครับก็สู้ครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ก่อนครับผม
ครับผมวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วคว้าแชมป์เส้นนี้เป็นเส้นแรกของเราไหมหรือว่า
ก่อน อ่า
เป็นเส้นที่สองครับผมเส้นแรกคือ
อืมเส้นที่สอง
เส้นแรกเราก็ได้ที่นี่ใช่ไหม
สยามอ้อมน้อย ใช่ครับใช่ครับ
เป็นแชมป์ของสนามมวยเวทีอ้อมน้อย เส้นแรกนี่เส้นที่สองเราก็ได้ที่เดิมอยู่แล้วก็ถือว่าถูกโฉลกกับที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับมา
กับฝากแฟนคลับว่าวันนี้ก็เต็มที่ครับผม พี่เขาก็เก่งครับผม แต่เราก็ได้ใหญ่ได้น้ำหนักครับผม
เป็นไปได้ไหมโอกาสที่จะไปท้าชิงเข็มขัดร้อยยี่หกที่เวทีช่องเจ็ดสี
ไม่แน่เหมือนกันครับ ก็ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับครับผม
อ่าเพราะเราเนี่ยก็เคยไปช่องเจ็ดสีมาแล้ว
ครับผม
ในใจในใจเราอยากได้ไหมแชมป์ช่องเจ็ด
อ่า
ก็อยากได้
อ่า ก็ถือว่าอยากได้อยู่แล้ว
ถ้าอยากได้ตอนนี้ก็เป็นคมเพชรที่เป็นอยู่
ครับผม
อ่า ก็ถือว่าถูกคู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดู
ครับ ครับผม
อ่าอ่า
ฝากถึงแฟนคลับ FC หน่อย
ขอบคุณมากน้องให้น้อง
ครับขอบคุณแฟน
น้องเจม
ให้น้องไปพักให้น้องไป
คลับครับวันนี้สมิงดำก็ได้แชมป์ครับ ผมก็สู้เต็มที่ครับผม
ครับผม อ่า
ครับผมยินดีด้วยครับน้องครับผมครับ
เออ ก็ต้องดูต้องดูว่าจะได้เจออยู่.